สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง ไอทีดีมีคำตอบ IT e-learning 24 ชั่วโมงนะคะสำหรับวันนี้เรามาสรุปประเด็นนี้นะคะว่าเคยรับเงินบำเหน็จมาแล้ว เมื่อตอนอายุ 55 ปีนะคะ แล้วก็มาเป็นผู้ประกันตนเองหรือสมัครเป็นผู้ประกันตนมาตรา 39 ต่อนะคะ ส่งมาจนอายุ 65 ปีและจะขอรับเงินบำเหน็จอีกครั้งได้ไหม ได้เท่าไหร่นะคะ เพราะเห็นบอกว่าเงินบำเหน็จรับได้แค่ครั้งเดียวนะคะ ซึ่งวันนี้เรามาสรุปประเด็นนี้ให้กับผู้ประกันตนได้รับทราบนะคะ สำหรับสิทธิประโยชน์ของผู้ประกันตนมาตรา 39 จะมีอยู่ 6 สิทธิประโยชน์นะคะ ซึ่งวันนี้เราจะพูดถึงเฉพาะสิทธิประโยชน์กรณีชราภาพนะคะ สิทธิประโยชน์กรณีชราภาพก็จะแยกเป็นเงินบำเหน็จกับเงินบำนาญ ซึ่งเราจะดูคำนิยามของคำว่าเงินบำเหน็จชราภาพนะคะ เงินบำเหน็จก็คือเงินที่จ่ายให้ครั้งเดียว จ่ายให้ครั้งเดียวในความหมายคือ สมมุติตอนอายุ 55 ปี พออายุ 65 มาสมัครใหม่ พออายุ 65 ปีมาขอรับ จะรับสิทธิ์ไม่ได้อีกครั้งเพราะจ่ายแค่ครั้งเดียวไม่ใช่นะคะ ครั้งเดียวก็คือสมมุติมีเงินก้อนอยู่ 100,000 ทางประกันสังคมจะจ่ายครั้งเดียวหลังรับสิทธิประโยชน์กรณีชราภาพคือ 100,000 เลย ไม่ได้แบ่งจ่ายทีละ 50,000 2 ครั้ง อันนี้เขาจะเรียกว่าการจ่ายให้ครั้งเดียว แต่ถ้าเกิดสมมุติเราเคยรับมาแล้วแล้วเราสมัครใหม่ เราก็ต้องมีสิทธิ์ได้รับเงินบำเหน็จชราภาพอีกครั้ง ตามเงื่อนไขการเกิดสิทธิประโยชน์กรณีชราภาพนะคะ อันนี้คือความหมายของคำว่าเงินบำเหน็จชราภาพนะคะ ต่อมาเรามาดูคำว่าเงินบำนาญชราภาพ เงินบำนาญชราภาพคือเงินเลี้ยงชีพรายเดือน รับทุกเดือนตลอดชีวิตนะคะ บางท่านบอกว่าเงินบำนาญขอเบิกล่วงหน้าก่อน 60 เดือนได้ไหม ซึ่งจะไม่ได้อยู่แล้วนะคะ เพราะในความหมายของคำว่าเงินบำนาญชราภาพ ก็เงินเลี้ยงชีพที่จ่ายเป็นรายเดือนทุกเดือนจนกว่าจะเสียชีวิตนะคะ ทีนี้การจะเกิดสิทธิประโยชน์กรณีชราภาพสำหรับผู้ประกันตนมาตรา 39 นะคะ ก็อยู่ในเงื่อนไขเหมือนตอนที่อายุครบ 55 ปีเลยนะคะ ก็ถ้าเกิดสมมุตินับตั้งแต่เริ่มสมัครใหม่ในมาตรา 39 ส่งเงินสมทบไม่ครบ 180 เดือนก็จะได้เงินบำเหน็จชราภาพไป ณ ปัจจุบันอายุก็ 65 แสดงว่าเราก็มีสิทธิ์รับเงินบำเหน็จชราภาพหรือเงินบำนาญแล้ว แต่สำคัญความเป็นผู้ประกันตนเราต้องสิ้นสุดลง ณ ณปัจจุบันเรายังส่งเงินสมทบทุกเดือน นั่นก็แสดงว่าเรายังเป็นผู้ประกันตนอยู่ ยังไม่สิ้นสุดการเป็นผู้ประกันตน จนกว่าเราจะไปลาออกที่สำนักงานประกันสังคม หรือขาดส่งเงินสมทบติดต่อกัน 3 เดือน หรือภายใน 12 เดือนส่งเงินสมทบไม่ครบ 9 เดือน ก็จะถือว่าสิ้นสุดการเป็นผู้ประกันตน ถึงจะใช้สิทธิประโยชน์กรณีชราภาพในรอบที่ 2 ใหม่ได้นะคะ โดยเงินสะสมกรณีชราภาพสำหรับผู้ประกันตนมาตรา 39 จะไม่มีส่วนของนายจ้างสนับสนุน อย่างเช่นมาตรา 33 นะคะ จะมีเฉพาะในส่วนของผู้ประกันตนเองนะคะ เราจะคิดในอัตราร้อยละ 6 ของฐานค่าจ้างที่นำส่งประกันสังคม ซึ่งผู้ประกันตนมาตรา 39 จะใช้ฐานอยู่ที่ 4,800 บาทคูณ 6% จริงๆเราส่ง 9% ก็คือ 432 บาท เราจะมีเงินสะสมชราภาพต่อเดือนคือ 288 บาท ซึ่งอีก 144 บาท เงินส่วนตรงนั้นก็ไปเข้ากองทุนในส่วนของสิทธิประโยชน์กรณีประสบอันตรายหรือเจ็บป่วย กรณีทุพพลภาพ กรณีตาย กรณีคลอดบุตร กรณีสงเคราะห์บุตรนะคะ ซึ่งก็จะเข้าในส่วนตรงนั้น ยกเว้น 288 บาท ก็จะเป็นเงินสะสมบำเหน็จชราภาพให้กับผู้ประกันตนมาตรา 39 นะคะ ในกรณีที่ผู้ประกันตนสะสมเงินบำเหน็จชราภาพครบ 12 เดือนหรือ 1 ปีเต็ม ก็จะมีเงินสะสมอยู่ 3,456 บาท ยังไม่รวมผลประโยชน์ตอบแทนรายปีที่จะได้จากรัฐสนับสนุนนะคะ พอส่งครบ 60 เดือนก็จะอยู่ที่ 17,280 บาท ซึ่งผู้ประกันตนท่านนี้ได้ต่อมาตรา 39 ตอนอายุ 55 ปีหลังรับเงินบำเหน็จ แล้วก็ส่งต่อมาเรื่อยๆ จนอายุ 65 ปีตั้งใจจะลาออกไปขอรับเงิน ก็ไม่แน่ใจว่าจะได้อีกไหม ก็จะได้ประมาณการ 34,560 บาท หากส่งมาแล้ว 120 เดือนนะคะ อันนี้ก็จะเป็นตารางเงินบำเหน็จชราภาพสำหรับผู้ประกันตนมาตรา 39 ในครั้งหลังที่สมัครนะคะ ดังนั้นจากประเด็นคำถามนะคะว่าเคยรับเงินบำเหน็จมาแล้ว เมื่อตอนอายุ 55 ปีมาสมัครมาตรา 39 ต่อ พออายุ 65 ปีขอรับเงินบำเหน็จอีกครั้งได้ไหมได้เท่าไหร่นะคะ ซึ่งสรุปเป็นแนวทางให้กับผู้ประกันตนดังนี้นะคะ ในกรณีที่ผู้ประกันตนต้องการใช้สิทธิประโยชน์กรณีชราภาพก็ต้องไปยื่นขอลาออกที่สำนักงานประกันสังคม ซึ่งจะยื่นเมื่อไหร่ก็ได้นะคะ เพราะผู้ประกันตนอายุ 65 ปีแล้วซึ่งอยู่ในเงื่อนไขคืออย่างน้อย 55 ปีนะคะ โดยผู้ประกันตนถ้าส่งประกันสังคมครบ 120 เดือน หรือ 10 ปีเต็มนะคะ ก็จะมีเงินสะสมบำเหน็จชราภาพอยู่ที่ 34,560 บาท ยังไม่รวมผลประโยชน์ตอบแทนจากรัฐนะคะ หรือในช่วงที่มีการปรับลดอัตราการส่งเงินสมทบ เงินสมทบที่สะสมก็อาจจะลดลงน้อยกว่า 34,560 บาท นี้ก็เป็นได้ซึ่งเราก็สามารถตรวจสอบยอดที่สำนักงานประกันสังคมณวันที่ยื่นเรื่องหรือ รอหนังสือแจ้งจากสำนักงานประกันสังคมอีกครั้ง แต่ผู้ประกันตนท่านนี้ก็สามารถไปยื่นขอรับเงินคืนหรือเงินบำเหน็จชราภาพคืนได้อีกครั้งนะคะ หรือจะยื่นผ่านระบบออนไลน์ ผ่านระบบเว็บไซต์ของประกันสังคมก็ได้ แต่ผู้ประกันตนต้องสิ้นสุดการเป็นผู้ประกันตนแล้วเท่านั้น ถึงจะยื่นผ่านเว็บไซต์ หรือผ่านแอปพลิเคชันของ SSO Plus ได้นะคะสำหรับวันนี้นะคะก็คงสรุปประเด็นนี้เพียงเท่านี้นะคะ ขอบคุณที่ติดตามนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อไม่พลาดคลิปดีๆนะคะ แล้วเจอกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ